สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆพ้อกันอีกตามเคยเนาะจ้า นานแล้วพี่น้องที่เจี๊ยบบ่ได้มาเฮ็ดวิดีโอทักทายแบบนี้เนาะจ้า มื้อนี้เพิ่งได้มีโอกาสได้เฮ็ดวิดีโอเพอแฟนเลิกงาน แต่เว้นเนาะจ้ะตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงเย็นของประเทศฟินแลนด์เนาะจ้ะก็อาบน้ำเตรียมพร้อมไปห้างเนาะพี่น้องไปหาซื้อกับข้าวเนาะจ้ะกับข้าวเอมินหมดแล้วจ้า ก็เลยสิไปลีโด มื้อนี้ก็แดดดีดีพี่น้องหลังจากฝนตกเกือบซุมื้อเนาะจ้ะโอ้โห this one color yellow แล้วอ่ะ
อืม
ต้นไม้ต้นไหลก็สีออกสีเหลืองแล้วพี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ่งเนี่ย สีเหลืองแล้วอ่ะดูอ่ะเจี๊ยบบ่ได้ออกจากบ้านก็ประมาณ สองสามมื้อนี่แหละ คุณน่ะลูกชายส่วนมากก็สิอยู่แต่ในบ้านเนาะจ้ะเพราะ ฝนมันตก แฟนก็สิไปเฮ็ดงานแล้วก็แม่ย่าแล้วก็ไปบ้านหมู่แล้วเนาะจ้ะอาทิตย์หนึ่ง ไปเบไอเลี้ยงน้องไม้เขา เพราะว่าหมู่เราไป holiday เนาะจ้ะ วันนี้อากาศดีด้วย เบิ่งพี่น้อง
Very yellow.
อืม เร็วมากเบิ่ง ไม่กี่วันเอง วันน่ะ ลูกชายก็กำลังถามว่าเอ้ยเมนพูดป้าปะ ป้าปะ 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 ไหนพูดปลา ปลา เออเก่งมากมองอุ้ยสีเหลืองสวยมาก อืมเพิ่นกำลังหัดเว้าเนาะพี่น้อง I talk so much เอเมน บอกป้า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  ป้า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  เอเมนป้าป้า เอมิน เอมิน เบิ่งพ่อกับลูกพี่น้อง เอมินสนอป้าป้า เอมินป้าป้า เอมิน ป้าป้า เดเด เอวิน เค้กพี่น้อง เค้กฮาโลวีน น่ากินมากดู นี่มันเป็นไฟเหรอ
Mm. You want uh,
โอ้
what? Hey,
เสร็จแล้วพี่น้องแล้วเรียบร้อยแล้วกับข้าว เรียบร้อยพี่น้องเมื่อซ้ำนี้ก็หาสิบเก้ายูโรเนาะจ้ะ
What? What?
อ่ะฮะ
Eh? What?
โอ้โอโอ้โอ ขนาดว่าไปซื้อของมาแป๊บเดียวพี่น้อง ออกมาแดดหายแล้วอ่ะ เพราะว่าพระอาทิตย์ตก ประมาณหนึ่งทุ่มแล้วจ้ะ ไม่ต้อง วันนี้คนเยอะมากที่ห้างพี่น้อง ไอ ห้างที่จะไปนี่ไหม สุดเทือวันพฤหัสดิสิบ่ค่อยมีคนได้มื้อนี้แปลกแบบ หมู่เจี๊ยบกำลังสิจ่ายเงินมันบ่คนเขามาเขามาเขามาเลยอะเด็กน้อยเต็มเด็กน้อยพวกวัยรุ่นพวกสิบสองสิบสามปีมาเป็นแก๊งเนาะจ้ะแล้วก็คนทงคนเฒ่าสิมาซื้อกับข้าว อะไร เออนี่ไง People play ski
Mm-hmm.
when when have ski we come to
Mm-hmm.
อืม when have snow have เหรอโอ้ลูก พูนแฟนสิบ้ามาฟังพี่น้องเวลามันมีหิมะคนเขาพากันไปเล่น ตรงนี้
Can exercise go up, down, up, down.
People like bicycle บ่
Mm.
อ๋อ เขาขี่จักรยานขึ้นเลยพี่น้อง บางคนก็ย่าง คาเมรา ซูมคนนั่นน่ะ โอ้โหบ่งอ่ะ มันเป็นทางชันมากออกกำลังกายก็ได้นี่ โอ้ my god
Mm.
โอเค ส่วนมากอันแถวแถวนี้ ก็สิเป็น บ้านเนาะจ้ะสิบ่ค่อยมีเป็นคอนโดเลยพี่น้อง โอ้ยนี่ อ๋อ ส่วนมากจะเป็นบ้าน This one no have about ghetto all have about house you know น่าอยู่มาก Yeah like this look good. You not buy for window about different water about do อืม ให้แน่น
Clean.
This one can go เลยเอตัว
Okay.
Oh, have for pay too. You see?
Mm.
Mm. But no have for park. It have park even can
Mm.
little bit, you know. เอ็มเอ็มเรียกแม่สิ แม่ เอ็มเอ็มเรียกแม่สิ แม่ครับ แม่ครับ เอ็มเอ็มเรียกสิ แม่ครับ